สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับ และสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อง พัทนีย์นะครับ เอาละครับ คลิปนี้แน่นอนครับ เราจะมาเรียกว่าพรีวิวนะครับ การแข่งขันนะครับ ศึก VNL 2022 นัดสุดท้ายสนามที่ 2 ของสาวไทยนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะเจอกับทางด้านของโครเอเชียในค่ำคืนวันนี้แหละครับ ในเวลาเที่ยงคืนนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์อัปเดตล่าสุดนะครับในเรื่องราวอาการบาดเจ็บของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ด้วยรวมถึงความพร้อมของทีมความมั่นอกมั่นใจมีแผนอย่างไรสำหรับโค้ชด่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามกันนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ
SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาท ตอกย้ำ MVP สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม www.suzuki.co.th You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ
นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับเอาละครับมาพูดถึงในเรื่องราวความพร้อมหน่อยดีกว่านะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้กับเซอร์เบียแบบบุดหวิดครับเพื่อนๆหลายคนก็คงจะได้ดูหลายคนอาจจะชอบใจหลายคนอาจจะไม่ชอบใจนะครับแน่นอนว่าด้วยเกมนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเรามีลุ้นเยอะเหลือเกินนะครับแต่สุดท้ายปิดไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมกีฬาแล้วกันนะครับถามว่ามีข้อผิดพลาดไหมที่วิจารณ์กันได้ไหมในส่วนตัวผมเองก็มองว่าได้นะครับเพราะจริงๆวันนั้นมีความผิดพลาดเยอะจริงๆนะครับสำหรับสาวไทยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องมองไปข้างหน้านะครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องการลุ้นเข้ารอบถามว่าตามทฤษฎีเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าทางปฏิบัติค่อนข้างจะยากแล้วดังนั้นทิ้งมันไปครับมาดูเกมนี้หน่อยว่าความพร้อมน้องๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยความพร้อมล่าสุดนะครับทางด้านของทีมสาวไทยเองเนี่ยก็ยัง ได้ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่สนามใกล้ๆโรงแรมนะครับโดยมีทางด้านของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เนี่ยมือเซตที่มีอาการบาดเจ็บในเซตที่4นะครับในเกมที่แล้วเนี่ยก็เรียกว่า ยังคงมาฝึกซ้อมกับทีมนะครับแต่ว่าด้วยอาการนะครับเราเห็นอยู่แล้วว่าน้องเนี่ยมีอาการนะครับที่เรียกว่าบาดเจ็บนะครับ ตรงบริเวณหัวเข่าขวาซึ่งแน่นอนว่า ถ้าตรงนี้ถ้ามองกันแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้ลงเล่นในค่ำคืนวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะยากมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพด้วยว่า คือคนอื่นเนี่ยซ้อมในสนามนะครับมีการตีแต่ชมพู่นะครับต้องเรียกว่าออกมายืดเส้นยืดสายนะครับเพื่อเรียกว่าผ่อนคลายความตึงนะครับของทางด้านในเรื่องของหัวเข่าต่างๆนานานะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราอาจจะไม่ชอบเลยนะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่รู้สึกว่า ถ้าชมพู่เป็นแบบนี้แล้วเราจะไหวหรือไม่นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยผมก็มองว่า โอกาสที่ทางด้านของสาวไทยเนี่ย จะ มีชมพู่ผมว่าวันนี้ยากมากนะครับแต่คนอื่นๆนะไม่มีปัญหานะเพื่อนๆต้องบอกว่าคนอื่นๆเนี่ย พร้อมลงสนามทั้งหมดทุกคนนะครับ อีกคนนึงที่อาจจะต้องเช็คนั่นก็คือทางด้านของน้องแนนทัดดาว นึกแจ้งนะครับที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงวอร์มในเกมที่แล้วหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะน้องแนนหายไปไหนนะครับก็มีอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับทำให้จริงๆเนี่ยในเกมที่แล้วเนี่ยในเรื่องบอล middle blocker เนี่ยมันก็หายไปจริงๆนะครับ โดยแต่การฝึกซ้อมครั้งนี้น้องแนนเองก็กลับมาซ้อมได้นะครับแต่ว่ายังต้องมีพวกแผ่นที่รัดเอวนะครับเพื่อต้องการประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับนอกนั้น line up ผมว่าจริงๆไทยเราเองไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับมือเซตอาจจะต้องใช้น้องเอไปก่อนนะครับด้วยความที่ชมพู่เองก็เจ็บด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากเรื่องของ line up เนี่ยเกมนี้เองนะครับผมว่าเบื้องต้นเนี่ยออกสตาร์ทของสาวไทยเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของ เอสิริมา มานะกิจไปก่อนนะครับส่วนตัว middle blocker เนี่ยผมว่าหัตถยา บำรุงสุขจะได้ออกสตาร์ทก่อนนะครับนอกนั้นเนี่ยอาจจะใช้ทั้งเดียจรัสพรนะครับแต่ถ้าแนนผ่านความฟิตนะครับแนนจะได้ลงก่อนเดียนะครับส่วนคนอื่นๆผมว่าตำแหน่งหัวเสาหรือบีหลังไม่เปลี่ยนนะครับก็จะมีทางด้านของพิมพิชญา ก๊กรัมย์น้องบีมมีทางด้านของน้องเพียอัจฉรคงยศที่ฟอร์มดีนะครับรวมถึงบุ๋มบิ๋มครับ top scorer ในสัปดาห์ในนัดที่ผ่านมานะครับที่กดไป21แต้มนะครับเกมล่าสุดน้องบีมก็กดไป20เช่นกันนะครับรวมถึงน้องเพียอัจฉราพรคงยศกดไป17จริงๆถ้าดูจากสถิติตรงนี้เนี่ยจริงๆเราควรจะชนะด้วยซ้ำนะครับแต่อย่างว่าครับด้วย อุบัติเหตุหลายๆอย่างหรือว่าในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับเราไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าเดินหน้าต่อไปนะครับก็น้องเออาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนิดนึงนะครับสำหรับสิริมา มานะกิจนะครับซึ่งแน่นอนแหละเจ้าตัวก็ไม่ได้ happy กับฟอร์มที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้ทีมเนี่ยอาจจะมีในเรื่องที่กระแสไม่ดีสำหรับตัวเธอเองรวมถึงฟอร์มที่มันควรจะชนะและไม่ชนะก็ได้มีการปรับปรุงนะครับโดยโค้ชด่วนเนี่ยตลอดการฝึกซ้อมเองโค้ชด่วนเองก็เน้นนะครับ ซ้อม2ชั่วโมงเนี่ยโค้ชด่วนเน้นการเสิร์ฟนะครับเน้นการรับบอลแรกนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามจะเน้นเป็นพิเศษนะครับว่า เกมนี้จะต้องเน้นในเรื่องบอลแรกกับเกมเสิร์ฟครับซึ่ง ก็ดูแล้วในเรื่องการซ้อมระหว่างการซ้อมดูดีขึ้นนะครับนี่คือบรรยากาศการซ้อมล่าสุดนะครับดังนั้นดูเรื่องความพร้อม บรรยากาศการซ้อมนะครับนี่คือการเคี่ยวของโค้ชด่วนนะครับดังนั้นไปฟังหน่อยครับว่าโค้ชด่วนเองรวมถึงกัปตันทีมอย่างปิยะนุช แป้นน้อยแล้วเอเองที่ถูกวิจารณ์เยอะเหลือเกินนะครับในแมตช์ล่าสุด พวกเขาได้มีการเตรียมตัวมีการวางแผนอย่างไรในการเล่นนัดสุดท้ายในสัปดาห์ที่2นะครับไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ก็จริงๆเป็นการกลับมานะครับ เรื่องของให้เขาได้ฝึกทักษะการรับเสิร์ฟมากกว่านะครับ เพราะเหตุผลเมื่อวานเนี่ย การฟื้นสภาพของเราเนี่ยมีช่วงเวลาน้อยมากนะครับ เราก็คงทำอะไรมากไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการให้เขาได้ใช้ทักษะรับเสิร์ฟได้มากขึ้น แล้วก็ทำความเข้าใจความสัมพันธ์กันในเรื่องของระบบการ defense นิดหน่อยครับ เพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นครับ
ค่ะอาจารย์จะประเมินนักกีฬาที่บาดเจ็บ ครั้งสุดท้ายยังไงเดียวคะ
ก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ ก็ดูตอนนี้ทางคุณหมอก็ได้เช็คในส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เราก็คงต้องฟังคุณหมออีกทีนะครับ ในเรื่องของการที่จะใช้นักกีฬาไหมในวันพรุ่งนี้ครับ
กับโครเอเชียมองยังไงคะทีมในปีนี้
ก็จริงๆเขาก็เป็นทีมเด็กนะครับ เด็กแต่ว่าเป็นเด็กที่ มี performance ดีนะครับ จากล่าสุดที่เล่นกับเกาหลีเนี่ย ผมก็ดูแล้วก็เป็นทีมที่น่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องรักษาเกมเราให้ได้ในเรื่องของการเล่นนะครับ แล้วก็พยายามร่วมใจร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ในสนามสุดท้ายครับ
ก็ คนที่บาดเจ็บก็ต้องรักษาอาการตามอาการนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วส่วนคนที่จะต้องเล่นก็คือก็ต้องทำให้เต็มที่คือทีมเราใครสามารถลงเล่นก็ได้แล้วก็จะมีสนามสามเราก็เป็นห่วงคนที่มีอาการเราก็อยากให้หายก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นนะคะเพื่อความชัวร์แล้วก็สุขภาพของน้องด้วยเพราะว่ามันมีอีกหลายแมตช์อีกหลายแมตช์ที่ต้องแข่งค่ะ
กัปตันมองโครเอเชียไว้ยังไงคะน่ากลัว
เขาคือในวิดีโอที่เขาเล่นกับอเมริกาคือเขาดีนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วที่เราเจอมาเขาอาจจะยังไม่เคยเจอเรา แต่ว่าเขาปีนี้เขามีข้อมูลของเราแล้ว เราคิดว่าเขาน่าจะทำการบ้านมามากพอสมควร ส่วนเราก็จะไม่ประมาทแล้วก็โฟกัสแค่ทีมเราเหมือนกันนะคะ อย่างวันนี้เราก็มาเน้นเรื่องการรับเสิร์ฟ เสิร์ฟรับเสิร์ฟเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญของทีมเราเลยค่ะ
ก็ถามว่ากดดันไหมถ้าตอบว่าไม่กดดันมันก็ไม่มันน่าจะไม่ใช่นะคะก็กดดันค่ะแต่ว่าคือเราก็ต้องเรียนรู้อะค่ะว่าเราแบบจะผ่านมันไปได้ยังไงก็คือ มันก็ได้ตรงนี้ด้วยก็ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆค่ะ
ค่ะเพื่อนๆเป็นไงคะ cheer up น่าดู
เพื่อนๆนี่ให้กำลังใจมากแบบพี่เซตมาเลยพี่เซตมาเลยเดี๋ยวแล้วแบบเขาพยายามรับพยายามแบบรับไม่ให้มันชิดตะข่ายเพราะแบบเราเล่นใกล้ตะข่ายไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบโอ้โหพยายามรับพี่เดี๋ยวหนูรับหนูเดี๋ยวหนูช่วยต่อบอลเดี๋ยวหนูอย่างงู้นนี้โอ้โห
มันสร้างความมั่นใจให้เรามั่นขึ้นว่าต้องทำ
ซึ่ง ใช่ใช่ค่ะเพราะน้องน้องก็แบบว่า มาเลยมาเลยจะยังไงก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มันคือมัน แบบมันอยู่ในเกมแล้วอะค่ะมันแบบคือโอ้โหตอนนั้นเป็นทีมแบบโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงแบบคือก็แบบ เขาเรียกอะไรก็มันสร้างความมั่นใจให้เรามากเลยค่ะ
ค่ะบอกแฟนๆนะว่า
ค่ะ
จะทำเต็มที่เนาะ
ใช่ก็แมตช์สุดท้ายนะคะก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงว่าเออจะได้เล่นไหมหรือว่าอะไรยังไงก็คือถ้าได้เล่นก็จะทำให้เต็มที่ค่ะก็ อืมผลแพ้ชนะมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่สู้ๆค่ะ
ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับใครที่ อยากดูคืนนี้นะครับอย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆก็ยังดีนะครับนั่นคือความพร้อมล่าสุดของทีมสาวไทยนะก็ถือว่าผมว่าน้องๆก็พร้อมเต็มที่แล้วแหละก็สำหรับคนที่ผิดพลาดไปในเกมที่แล้วนะครับเราก็ต้องดูครับว่าเกมนี้เขาจะแก้ยังไงแล้วก็โค้ชด่วนจะวางหมากอย่างไรนะครับเพราะว่านัดที่แล้วมันมันจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราไม่สามารถจะเก็บ3แต้มได้นะครับแต่ก็มี1แต้มกลับมาได้เซตมา2เซตนะครับ ดังนั้นไปดูความพร้อมของทางด้าน ฟากฝั่งโครเอเชียกันบ้างดีกว่าโครเอเชียเนี่ยเสียเปรียบเราเล็กๆนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งแข่งขันกันในช่วงเช้าวันนี้เท่ากับเขาพักไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับในการจะเจอกับเรานะครับพูดถึงโครเอเชียครับชุดนี้นะครับผลงานเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับว่าก่อนที่จะลงสนามเจอเราเนี่ยทางด้านของโครเอเชียเนี่ยเขามีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโครเอเชียเองนะครับในการแข่งขันใน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เนี่ยครับออกสตาร์ทนะครับด้วยการแพ้กับบัลแกเรียแพ้เยอรมนีนะครับแพ้ญี่ปุ่นนะครับรวมถึงแพ้บราซิลก็เรียกว่าออกสตาร์ท4นัดแรกเนี่ยแพ้รวดๆเลยนะครับและสนามที่2เนี่ยก็แพ้อเมริกามีชนะก็คือชนะเกาหลีใต้นะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับเมื่อเช้านี้นะครับก็แพ้ให้กับทางด้านของเซอร์เบียไปอีกนะครับ1-3 เท่ากับทางด้านของ โครเอเชียเองเนี่ยพวกเธอเองก็เพิ่งชนะนะครับได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นผมว่าไม่ได้มีฟอร์มที่น่ากลัวอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าไปดูฟอร์มเรื่องตัวผู้เล่นต่างๆนานาเนี่ยชุดนี้นะครับสำหรับทางด้านของโครเอเชียเนี่ยเท่าที่ผมไปดูนะครับใน2เกมหลังสุดในการเจอกับทางด้านของ อเมริกาเองหรือว่าในการเจอกับทางด้านของเกาหลีเองนะครับชุดนี้เนี่ยที่มาในสนามนี้นะครับเป็นชุดที่เคยเจอเราเมื่อ World Championship เมื่อปีที่แล้วนะครับชุดนี้เนี่ย พวกเธอเนี่ยมานะครับมี8จาก14คนชุดนี้เนี่ยที่เคยเจอเรานะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบเรื่องศักยภาพเนี่ยผมว่าเราไม่น่ามีปัญหานะครับในการเจอกับทางด้านของ โครเอเชียในวันนี้นะครับคือเคยเจอกันมาแล้วนะครับซึ่งการเจอกันก่อนหน้านี้เนี่ยนับปีที่แล้วและก่อนหน้านั้นที่เคยเจอกัน1นัดนะครับเราก็สามารถเอาชนะเขาได้ทั้ง2นัดที่เจอกันเลยนะครับสำหรับทางด้านของโครเอเชียนะครับโครเอเชียชุดนี้เนี่ยถ้าดูจากเมื่อเช้านะในเกมที่เจอกับเซอร์เบียน่ะเท่าที่ผมไปไล่ดูนะครับก็เกมที่เจอกับเซอร์เบียเมื่อเช้านี้เนี่ยทางด้านของ ฟากฝั่งโครเอเชียเนี่ยคนที่ทำแต้มสูงสุดนะครับก็เป็นทางด้านของหมายเลข9คือลูซิยามีน่านะครับซึ่งปกติเนี่ยดูจากการลงสนามแล้วก็ไม่ใช่ตัวหลักสักเท่าไหร่นะครับตัวหลักชุดนี้จริงๆเท่าที่ผมไปดูเนี่ยในเกมสำคัญสำคัญนะครับโครเอเชียเนี่ยก็จะมีทางด้านของหมายเลข1นะครับอย่างทางด้านของคาร่าอาตูโนวิชซึ่งเป็นมือเซตนะครับตัวหัวเสาก็มีอันเดีย มิฮาวเยวิชนะครับหมายเลข2นะครับแล้วก็จะมีทางด้าน middle blocker เอมมาสตุนยักอันนี้คนสำคัญที่เราต้องจับตามองคือหมายเลข3นะครับหมายเลข7ที่ลงประจำก็คือลอร่ามิลอสนะครับรวมถึงทางด้านของหมายเลข10ดิจาน่าคาราโตวิชนะครับรวมถึง14ครับกัปตันทีม middle blocker มาติน่าซามาดานนะครับนี่คือตัวหลักๆจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของโครเอเชียที่ในค่ำคืนวันนี้ผมคิดว่าจะได้เจอแน่ๆนะครับก็ถ้าไล่เรียง line up อย่างที่บอกไปไม่ต่างจากเมื่อกี้แน่นอนนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับคือลิเบโร่นะครับลิเบโร่ตัวหลักของพวกเขาเนี่ยตอนนี้ใช้อยู่คนเดียวนะครับก็คือหมายเลข19นั่นคืออิสเบลล่าสติมัชนะครับซึ่งเคยเจอกับเรามาแล้ว สไตล์การเล่นของโครเอเชียชุดนี้เนี่ยผมดูจากวิธีการเล่นเนี่ยเฟอร์ฮัส อักบาสนะครับโอ้โหเป็นโค้ชที่ค่อนข้างจะมีเทคนิควิธีการในการเล่นที่หลากหลายนะเมื่อเช้าผมได้ดูในเกมที่เจอกับทางด้านของเซอร์เบียเนี่ย ไม่ได้มีแค่บอลโครงสร้างนะเขามีบอลสูตรบอลแทรกบอลทับอย่างต่อเนื่องบอลไหลหลังก็เห็นเยอะนะครับดังนั้นวิธีการปรับจากการเจอกันปีที่แล้วเยอะมากๆนะครับสำหรับทางด้านของโครเอเชียดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ดีโค้ชด่วนก็บอกแล้วได้ไปสเกลในเกมที่เจอกับเกาหลีใต้ซึ่งจริงๆเกมกับเกาหลีใต้ผมว่าเขายังไม่ได้แสดงศักยภาพออกมาหมดดังนั้นเราจะต้องรับมือให้ดีก็คือบอลแรกซึ่งบอลแรกเนี่ยเราไปพลาดในเกมที่เจอกับเซอร์เบียค่อนข้างจะเยอะจริงๆดังนั้นเนี่ยต้องกลับมาปรับให้ดีรวมถึงเกมเสิร์ฟที่เราพูดกันมาทุกๆแมตช์ทุกๆนัดนะครับดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวดูนะครับว่าจะไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนในเกมรุกของเราที่ต้องระวังในการเจอเกมรับของเขานะครับเน้นๆก็คือทางด้านของเอมม่าสตุนยักนะครับอันนี้เนี่ยตอนนี้ทำไปแล้วนะครับทั้งหมด22บล็อกดังนั้นน่ากลัวจริงๆนะครับในการขึ้นบล็อกในแดนหน้านะครับของเขาดังนั้นเนี่ยต้องพยายามตีหนีให้เยอะนะครับส่วนในเรื่องเกมรับเนี่ยโอ้โหโครเอเชียอีกหนึ่งคนนะครับอย่างที่บอกไปว่าลิเบโร่ของเขานะครับอิสเบล่าสติมัชตอนนี้เนี่ยตามสถิติเป็นอันดับ4ของ VNL นะครับหลังจากแข่งขันมาถึงตรงนี้เธอสามารถขุดบอลขึ้นมาเล่นให้เพื่อนได้นะครับถึง103ครั้งนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับดังนั้นถ้าจะตีต้องตีให้ตายนะครับอย่าพยายามตีไปทางสติมัชรวมถึงนะครับในเรื่องเกมรับบอลนี่ก็ถือว่าดีมากนะครับรับบอลได้ถึง49ครั้งเลยนะครับสำหรับสตีมัชอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราอาจจะต้องเรียกในการทำเกมรุกอาจจะต้องเล็งให้หนีสตีมัชให้มากขึ้นนะครับส่วนวิธีการที่ผมมองว่าเราจะสามารถเอาชนะทางด้านของ โครเอเชียได้เนี่ย วันนี้เนี่ยขอแล้วกันนะครับว่าให้เกมหัวเสาต่างๆนานาเนี่ย มันกลับมานะครับชัชชุอร โมกศรีหรือว่าน้องบุ๋มบิ๋มตอนนี้กดไปแล้ว106คะแนนนะครับรวมถึงคนอื่นที่บวกมาน้องเพียวน้องบีมก็ทำได้ดีดังนั้นเนี่ยผมว่าเกมรุกของเราค่อนข้างจะหลากหลายอยู่แล้วปัญหาของเราที่ผ่านมาคือเกมรับนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยตามสถิติที่บอกไปว่ามันเกิดมา2ครั้งที่เราเจอเขาเนี่ยเราสามารถเอาชนะได้หมดนะครับดังนั้นผมมั่นใจนะครับว่าเรายังคงมีภาษีดีกว่าในการที่จะเอาชนะเขาได้ในเรื่องเทคนิควิธีการแต่อย่างที่ย้ำนะครับ ถ้าเรารับดีบอลแรกได้เสิร์ฟดีวันนี้รอดแน่นอนนะครับมีโอกาสเก็บ3แต้มนะครับถ้าในมุมผมนะครับผมวิเคราะห์ผมมองว่าเราชนะเขาได้นะครับแต่เราจะมีอาการเสียเซตเหมือนเดิมผมเชื่อว่าวันนี้นะครับเราจะปิดท้ายนะครับด้วยการเอาชนะโครเอเชียได้นะครับด้วยสกอร์เซตนะครับ3-1 เซตดังนั้นอยากรู้ความเห็นเพื่อนๆนะครับว่ามองว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับจะสามารถเอาชนะโครเอเชียได้หรือไม่หรือวิธีการไหนนะครับที่เราจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเราจะเป็นยังไงในเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับต้อง พัทนีย์ได้นะครับใน การแข่งขันในค่ำคืนนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะติดตามนะครับก็สามารถติดตามผมได้ในทุกช่องทางตามนี้นะครับว่าจะเป็น LINE แอดนะครับ @ต้อง99นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Content เราลงทุกแพลตฟอร์มนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่นะครับ อยากจะเข้ามาสนับสนุนเช่นเดียวกับ SUZUKI ERTIGA นะครับ Smart Hybrid The Power of Smart นะครับเต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับรวมถึง AIA ประเทศไทยที่การสนับสนุนช่องของเรานะครับส่วนใครที่อย่างที่บอกไปอยากเข้ามาสนับสนุนนะครับก็สามารถนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ อีเมลนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับต้องการสนับสนุนในช่องของต้อง พัทนีย์ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ความเห็นของเพื่อนๆเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารอติดตามและคืนนี้อย่าลืมไปเชียร์กันนะครับสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยในการปิดฉากนัดสุดท้ายในสัปดาห์ที่2เจอกับโครเอเชียขอให้ทุกท่านเชียร์วอลเลย์บอลให้สุขและกลับมาเจอกับต้อง พัทนีย์ได้นะครับในหลังเกมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ